สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้สาจะมาแต่งหน้านะคะ สวัสดีนะคะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Sasa's Channel นะคะ วันไหนที่เราไม่แต่งเราจะเจอคนที่เรารู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหน้าเราต้องต้องโอเคก่อนออกจากบ้านนะคะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการแต่งหน้าเนี่ยสาจะแต่งแบบเอาสไตล์ของสาเลยนะ เอาแบบว่าใช้ชีวิตประจำวันเลยนะคะ จะไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะคะ เดี๋ยวจะแต่งให้ดูนะคะ สาก็จะใช้นะคะตัวรองพื้นของ แม็ก นะคะ เป็นของ แม็ก นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ไม่ได้ขายของนะคะ แต่คือแบบเออเบอร์ที่สาใช้ก็จะอยู่ที่ เอ็น ซี สามสิบห้า นะคะ อ่า แม็ก เขาจะมีประสิทธิภาพในการ ปกปิดได้ดี สาชอบอย่างนั้นนะคะ อ่า โอเค ก็จะมาลง ที่หน้าเราเลยนะคะ นี่อย่างนี้เลย แต่งหน้าอยู่บ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ ลงมาถึงหูเลยค่ะ ชอบลงมาถึงหู ลงมาถึงที่คอนะคะ อืม ลงคอไปด้วยเลยนะคะ หน้าเราจะได้ไม่ลอย <laughs> แต่งเป็นคนลืมตัวนะคะ ก็คือแบบลืมทาตัว <laughs> นี่เลย เอาเก่าๆนะคะเนี่ย โอ้ โอเค แต่งนะคะ ตามสไตล์ง่ายๆของสาเลยนะคะ ก็ลงให้ทั่วเลยค่ะ ฟองน้ำก็เป็นฟองน้ำหาซื้อได้ตามไอ้นี่เลยนะคะ แต่เมื่อก่อนเราก็ไม่ถนัดนะคะ เราก็ลงแบบ ใช้มือเนี่ยค่ะ ปาดปาดไปค่ะ แต่ทีเนี้ยพอเราแก่ลงเนี่ย แก่ขึ้นเนี่ย แก่ลง <laughs> แล้วรูขุมขนเรามันก็จะกว้างนะคะ กว้างแล้วทีนี้เวลาเราใช้มือ ปาดไปเนี่ย มันไม่เข้าไป ไม่ ไม่ซึมไปถึง ไอ้นั่นนะคะ ไอ้รู รูขุมขนเรานะคะ อืม อ่า ลงพื้นเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ รอแห้งนิดนึงนะคะ สำหรับสายเอียงนะคะ จะมีอยู่สองตัวที่ใช้ในการ contour นะคะ ก็จะเป็นของ แม็ก เหมือนกันนะคะ ลงไปใต้ตานะคะ ใต้ตามันจะดำๆหน่อย เราอยากให้มันหน้าเราสะดุ้งตรงไหนเราก็ ลงไปตรงนั้นนะคะ เราชอบนิดนึงตรงนี้นะคะ อืม แต่งมันไม่ได้แต่งอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้หนักอะไรมากเลยเมื่ออาจจะออกไปซื้อพวกของกินนะคะ ก็เลย แต่งก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นการ contour นะคะ อ่า ฉีดไปเลยตรง ตรงหน้าเราตรงไหนที่เราไม่อยากให้มันเด่นนะคะ เออ อย่างเช่นแก้มของสาเนี่ย เป็นคนที่แบบหน้า ช่วงโหนกแก้มช่วงอะไรใหญ่ เพราะว่าช่วง ช่วงนี้เราหน้าเรามันจะบานหน่อย เพราะเราอยู่ตรงในบ้านนะคะ เอา contour ไป นี่ ดำๆไปเลย ชอบอย่างนี้นะคะ นี่ ลบแก้มนะคะ อืม ลบไปก่อน หน้าเราจะได้มีมิตินะคะ ไม่ใช่แบบแต่งให้มัน อ่า ขาวๆอย่างเงี้ยมันหน้าเรามันลอยนะคะ มันก็จะบานๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาแต่งหน้าเนี่ย เราก็ดูว่า อ่าเราอยากให้หน้าเราโผล่มาเยอะขนาดไหนนะคะ อย่างสานี่ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เป็นไง น่ากลัวไหม น่ากลัวเนาะ <laughs> โอเค แล้วก็ตรงสันจมูกนะคะ นิดนึง นะคะ อันนี้ก็ใช้นิ้วมือลูบได้นะคะ เพราะว่าไอตัว contour stick เนี่ยมันใหญ่นะคะ มันไม่แหลม เราจะเอาตรงนี้ เอาสันจมูกนิดนึงนะคะ นี่ พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ปาดลงมาข้างล่างนี้ นี่ อันนี้คือ contour นี่ contour เราก็ทำ โอเค ได้เวลาในการเกลี่ยนะคะ นี่เราไม่ได้เป็น beauty blogger นะคะ ทำตามที่ตัวเองชอบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เน้นไปเลย ปรับ นะคะ ให้สีตรงนี้ลงมาที่คางเรานะคะ เราจะได้ลบตรงเหนียงเราไปด้วยนะคะ เวลาแต่งหน้า เทคนิคต่างๆที่จะได้มาเราก็ดูคนโน้นคนนี้หยิบจับมาใช้นะคะ อืม นี่ก็ชอบใช้อะไรอย่างนี้เห็นไหม เวลาหน้าเราจะดูแบบ แหลมเรียวไปเลยเห็นไหมอืม อันนี้นะคะ แล้วก็มาหน้าผากนะคะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ เออ หน้าเราก็จะจะดูเป็นทรง ทาแป้งนะคะ เบอร์ที่แม็กที่สาใช้อยู่ก็เป็น เอ็น ซี สามสิบห้า นะคะ เอ็น ซี นี่ ทาแป้งนะคะ แป้ง ค่อยๆฝนไปนะคะ การเขียนคิ้วเราต้องค่อยๆฝนนะคะ เราเป็นคนชอบเขียนคิ้วแบบคิ้วตรงๆนะคะ แล้วก็หักตรงปลาย เพราะว่าหน้าเราเนี่ย มันเป็นหน้าแบบ น่าจะอย่าอ้วนๆอย่าอวบๆหน่อยนะคะ อืม เราจะมาเขียนคิ้วเล็กๆอย่างนี้มันไม่เข้ากับหน้าเรานะคะ หน้าเราจะ ไม่สมดุลกันนะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ เอาที่เราสะดวกนะคะ เอาที่เราคิดว่าสวยนะคะ สวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อืม ชอบใครชอบมันนะคะ ได้คิ้วแล้วนะคะ คิ้วคือมงกุฎของใบหน้า แล้วแต่งโทนสีส้ม อ่า สีส้มออกน้ำตาลส้มนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ โอเค ไปต่อเลย เราจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ก็ ตอนที่ทำงานนะคะ ต้องต้องต้องคุยตอนที่ทำงานกับเป็นคนที่แต่งหน้าทุกวันนะคะ ไปทำงาน เราไม่แต่งหน้าไม่ได้นะคะ คนจำไม่ได้นะคะ เราต้องแต่ง อ่าใส่สีน้ำตาลนะคะ ใต้เปลือกตาสีเดียวกันกับข้างบนนะคะ อือฮึ โอเค ทาตาข้างล่างด้วยนะคะ เห็นไหม เออ เห็นไหมคะ ต่อไปเป็นสีน้ำตาลที่แบบตัวนี้นะคะ สีน้ำตาล อืม ก็เป็นคนแต่งหน้าไปขับรถไปทุกวันนะคะ เวลาไอ้นี่ อ่า มันเป็นอันตรายนะคะ แต่รู้ว่ามันอันตราย แต่ว่าเราอ่ะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเราไม่มีเวลาทำอะไรอย่างนั้นนะคะ เออ แล้วทีนี้เราอาบน้ำทำอะไรเสร็จอย่างเงี้ย เครื่องสำอางก็อยู่ในรถแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ทำอะไรอยู่ที่ ในรถหมดเลย เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานจะไม่เคยเห็นหน้าสดสาเลยนะคะ ไม่เคย ถ้าเราไปหน้าสดเขากลัวแน่นอนนะคะ กลัว บอกเลยขนาดตัวเราเองเรายังกลัวตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ จะไม่ปล่อยตัวเองเท่าไหร่ <laughs> ดูมีพู่กันใช้ไม่ถนัดนะคะ เราต้องใช้นิ้ว อ่า อ่า เทคนิคของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ดัดแปลงใช้เอานะคะ แต่ก็แต่งให้ดูเป็นไอ้นี่นะคะ เป็นแนวทางนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ เอาแต่คนจะชอบนะคะ นี่ ขั้นแรกของสาเลยก็คือใช้สีน้ำตาลไปหมดเลยนะคะ ทั้งเปลือกตานะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาแต้มสีน้ำตาลเข้มเนี่ย ตรงปลายตา ปลายตรงหางตาเนี่ยค่ะ หางตาลงมาข้างล่างด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะ อืม ให้มันมีมิตินะคะ โอเค เอาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ blend ไป อันนี้คือ blend blend ครึ่งหนึ่งก็พอเหมือนเป็นการแบบบล็อกตาตรงนี้นะคะ ครึ่งเดียวพอนะคะ นี่ โอเค อย่างนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะมากรีดตา กรีดตาก็ขีดลงไปอย่างนี้ ขีด ขีดหางตาก่อน นะคะ ขีดให้มันยาวออกมานิดนึงว่าตาเราสั้น ก็วาดไปค่ะ อ่า นี่ อย่างนี้นะคะ เอ๊ะ อ่า ไม่ใช่ beauty blogger นะคะ แต่ที่มาแต่งให้ดูนี่ก็คือแบบตามสไตล์ของสานะคะ ง่ายๆนะคะ สวยใครสวยมันนะคะ เพราะว่า บางคนเนี่ยแต่งสวยสวยนะคะ เราไม่ได้เรียนมานะคะ เราก็เอาตามประสบการณ์เราทำงานแล้วก็ เมื่อก่อนก็ทำนวด ถ้าไม่แต่งหน้าเนี่ยโดนหักสองร้อยนะคะ เมื่อก่อน <laughs> เราจำได้ อันนี้อยู่บ้านนะคะแต่จะไม่เขียนข้างล่างเท่าไหร่นะคะ จะจะใช้เป็นอ่าใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะ ในการ ไล่ลงมาตรงตาล่างนะคะไม่เขียนขอบตาข้างล่างนะคะ เพราะว่ามันจะดุเกินไปนะคะอืม ใช้อายแชโดว์เอานะคะ อันนี้ก็ สุดๆแล้ว นี่ ตาเราก็จะยาวออกมาเห็นไหมตาเราจะยาวมานิดนึงเห็นไหม โอเค หลังจากตาที่ตาเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะ ตาเสร็จไปแล้วเราก็ดัดขนตาค่ะ อืม เราเป็นคนที่มีขนตาอยู่แล้วนะคะ แล้วเป็นคนที่ติดเวลาติดขนตาปลอมนี่จะอยู่ไม่ได้ทั้งวันนะคะ แต่ จะอาชอบติดเวลาออกข้างนอกตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ตอนกลางวันเราจะไม่ค่อยติด มันอยู่ไม่ได้ทั้งวัน อ่า เป็นอะไรไม่รู้กาวยี่ห้อไหนก็ใช้ไม่ได้นะคะ แพ้ตลอด ถูหวีขึ้น นี่มาคาร่าค่ะก็ใช้ของเมมมารีนนะคะ ไม่ใช่ว่าของแม็กหมดทุกอย่าง แต่แป้งพับกับพวกอ่า อะไรที่เกี่ยวกับ อ่าหน้าเนี่ย มันจะใช้ ของแม็กค่ะ เพราะว่าอย่างอื่นแพ้หมดเลย เจอลองมาหมดแล้ว ของถูกก็แพ้ ของแพงกว่านั้นก็แพ้ ซีฟอร่าก็เจอมาเยอะแล้วก็แพ้ นี่มาสรุปมาได้ของแม็กนะคะ เพราะฉะนั้นของแต่ละคนสภาพผิวไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นพวกขนตาขนคิ้วอะไรอย่างนี้ค่ะ ไม่ไม่เน้นมากนะคะ กับเรื่องอ่ายี่ห้อนะคะ อย่างตัวนี้คือลาโคมก็ เป็นที่ปัด ขนตาล่างนะคะ ทำปัดขนตาล่างสีดำ ปัดนิดนึง จะได้มีมิติ ค่ะ ปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะไม่แต่งเข้มมากนะคะ วันนี้คือแบบอยู่บ้านนะคะ ไม่ติดขนตานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่งก็จะเป็นโทนสีอะไรเห็นไหมออกสีส้มนะคะ สีส้มอ่อนๆ เป็นสีน้ำตาลส้มนะคะ แล้วก็ปัดให้ทั่วเปลือกตานะคะ แล้วก็มาแต้มสีน้ำตาลเข้มตรงปลายหางตาข้างบนข้างล่างนะคะ ทุกอย่างทำข้างบนข้างล่างนะคะ แล้วก็ ทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเขียนอายไลเนอร์ อายไลเนอร์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาแต้มตรงหัวตา นะคะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดแค่นั้นนะคะที่จะทำ ชีวิตประจำวันนะคะ อันทีนี้ โอเค ต้องไลท์นะคะ ไลท์ดังนิดนึง ไลท์กันไปตรงคิ้ว จะได้มีแบบหายใจสะดวก หายใจสะดวกนะคะ นี่ เป็นไง ก็ประมาณหนึ่งไม่ไม่ใช่ประมาณนี้หนึ่งนิ้วก้อยนะคะ นิ้วมันใหญ่ก็หนึ่งนิ้วก้อยหนึ่งนะคะ ไม่ไม่ใหญ่ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปโอเค ไลท์เสร็จแล้วใช่ไหมเออเห็นไหมมันก็จะเริ่มหายใจออกใช่ไหม เฮ้ยทำไมมันจะออกแบบกล้องมันไม่ค่อยสีไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ของสานี่แบบนี่เห็นไหม มีจมูกขึ้นมาแบบหายใจนะพุ่งๆนะเห็นไหมยังไม่ได้แต้มไฮไลท์นะคะ ตรงนี้เป็นแค่ตรง highlight stick ที่จะทำแรกๆนะคะเนี่ยยังไม่ได้แต้มไฮไลท์เลยพอแต้มเข้าไปก็จะแต้มแบบตรงนี้ เดี๋ยวดู นี่พุ่งไหมพุ่งเนาะอ๋อโอเค แล้วทีนี้คือบริเวณ contour ก็ตรงไหล่ผมข้างบนหน้าผากนะคะ ตรงไหนที่เราไม่อยากให้หน้าเราพุไม่อยากให้หน้าเราบานออกมานะคะ เราก็ ใส่เข้าไปเลยค่ะเนี่ยอันนี้อันนี้ชอบอะไรที่แบบเป็นการ contour หน้านะคะ contour ที่ใช้ก็จะเป็นของตัวนี้นะคะนี่ของ วาย เอ็น ซี อะไรเนี่ยเราก็ใช้มานานแล้วเนี่ย เนี่ยดูตลับนี้นานมาก เนี่ยใส่ไปเลยเนี่ยตรงแก้มเราตรงนี้ ตรงเหนียงนะคะเนี่ย ทาเหนียงไปด้วยเลยค่ะ เวลาถ่ายจะได้ไหมเวลาถ่ายรูปมันจะไม่มีไม่ได้ออกมา <laughs> เราชอบอย่างนั้นนะคะนี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย โอเคไหมโอเคทีนี้ก็ปัดแก้มนะคะ สีส้มพีชนะคะนี่เป็นพีช นะเป็นสีพีชนะคะมองไม่ค่อยเห็นเนาะนะเออนี่แหละ ใช้เป็นสีออกส้มๆนะคะ นี่ปัดตรง นี่ ข้างบนโหนกแก้มเราเนี่ยยิ้มอืมปัดตรงนี้อืมอย่างนี้ อืมยิ้ม นี่ นี่ค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะเราจะชอบอ่า นี่ เดี๋ยวอยากให้มันสะดุ้งใช่ไหมคะ ไฮไลท์ตัวเงาเงาตัวนี้ แปะๆ ตรงโหนกแก้มนะคะนี่ เห็นไหม โหนกแก้มนะคะชิง อย่างนี้เลยนะคะเอามองกล้องอีกฝั่งหนึ่งนะคะโทษทีนะคะเพราะว่าต้องใช้กระจกตรงนี้อ่าเป็นไง เออโอเคนะตาก็นี่อันนี้นะคะเห็นไหมกรีดก็ปุ๊บปุ๊บ นี่เลย บางวันเราก็ไม่ได้กรีดนะคะบางวันเราก็ใช้แค่อายไลเนอร์เขียนแค่ข้างในกับข้างล่างคือจบนะคะ ถ้าวันไหนเราลดกระแทกมากๆอะไรอย่างนี้เวลาเราไปทำงาน <laughs> โซเกนอันนี้เป็นอายไลเนอร์นะคะเราจะให้ดูมันยังไม่ขึ้นนะคะ <laughs> พังไปแล้วนะคะตัวนั้นนะคะโอเคอันนี้ก็อ่ะยังไม่เสร็จเหลือปากใช่ไหมลืมปากไปเลยนะคะไออยู่สีส้ม <laughs> ก็จะหาเจอ เพราะว่าไอ้ตัวเล็กมันมาค้นๆอะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็ใช้สีส้ม ออกสีส้มๆนะคะตามด้วยลิปกลอสนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้สไตล์ของสานะคะ ก็เป็นสีโทนน้ำตาลส้มนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปแต่งหน้าของสานะคะนี่ตัวเล็กมาแล้ว ตัวเล็กมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเสร็จไปแล้วนะคะ เป็นไงคะ ก็อันนี้เป็นสำหรับแบบว่าอยู่บ้านชิลๆนะคะ คือแบบไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะคะ ใช้เวลาประมาณสิบนาทีก็โอเคแล้วนะคะ แต่นี่คือสาทำไปแล้วก็พูดไปมันก็เลยแบบออกจะไอ้นี่นิดนึง แล้วก็ไอ้ตัวเล็กก็เริ่มมากวน โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครใครชอบคลิปที่สาแต่งหน้านะคะ ก็เดี๋ยวก็คอมเมนต์มานะคะสาจะทำออกมาเยอะๆนะคะ แต่ก็ชอบแต่งหน้าสีนู่นสีนี่ตลอดนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้แต่งโชว์นะคะ เราไม่ได้มีเทคนิคอะไรขนาดนั้นนะคะ เราก็แต่งตามความชอบเรานะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ตัวเล็กเบียดแล้ว บ๊ายบายค่ะ